พาปั่นจักรยานชมเมืองพิชัยด้านทิศตะวันตก ที่เห็นจุดด้านขวาสีขาวคือเมืองพิชัยครับ
หลังจากที่เขียนหนังสือเล่มนี้มาพิชัยเมืองเล็กแต่ใหญ่ที่ตกสำรวจนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตและน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ การตั้งทัพที่เมืองพิชัยนี่แหละครับ จะศึกษาเรื่องกลยุทธ์การรบขึ้นมา ในเมืองพิชัยเนี่ยเราสามารถมองว่าเป็นกลยุทธ์ของการรบ การตั้งทัพจัดศึกจัดทัพในสมัยนั้นได้เลย นี่แหละครับทำให้ผมแบบความรู้สึกแบบเอ้ยเวลาแบบออกไปปั่นจักรยานนี้นะแล้วก็มันทำให้นึกถึงแบบเฮ้ยกระบวนการจัดทัพที่ชัดเจนของพระเจ้าตาก ของนักรบสมัยนั้นนะครับ
ก็ซึ่งแน่นอนล่ะครับว่าพระยาพิชัยก็จะได้เรียนรู้จากการจัดทัพ จับศึก การวางกลยุทธ์ต่างๆ จากทางพระเจ้าตากด้วย
นี่นะครับเราจะเริ่มต้นจากบริเวณนี้ยาวไป ก่อนที่จะถึงบริเวณสะพานข้ามตรงบ้านหม้อนี่อีก ซึ่งถ้าเทียบตามแผนที่นี้ก็คือเราจะเริ่มจากตรงนี้
จากวัฒนธรรมจากชื่อตำบลจนถึงชื่อหมู่บ้านและเรื่องราวต่างๆ ก็จะถูกกลั่นออกมาเป็นภาพประมาณนี้ครับ
ลบตรงนี้บริเวณขวางชัยภูมิ หลังจากนั้นเราก็จะมาชมวิถีของชาวลาวเวียงนะครับ ริมน้ำนี่ ไปครับ ไปกัน
ซึ่งทุกครั้งที่ปั่นจักรยานไปปั่นรอบเมืองพิชัยนะครับ ความรู้สึกเหมือนกับได้ทำการเลือกม้าเพื่อจะไปดูสถานที่ตั้งทัพครับ และพอได้มาแล้วก็เตรียมตัวออกลุยกันเลยครับ เส้นทางที่ใช้ก็คือเส้นทางริมน้ำเหมือนเดิมครับ ออกจาก Kenny House มาแล้วเราก็จะข้ามสะพานกัน ซึ่งสะพานนี้เป็นสะพานที่สร้างขึ้นแทนสะพานไม้ ที่ในสมัยก่อน ฝั่งในเมืองจะสร้างขึ้นเพื่อติดต่อกับทางฝั่งกองโคอีกฝั่งหนึ่งครับ ตอนนี้เราลงสะพานมาถึงคอรุมนะครับ ซึ่งถ้ามองจากแผนที่ของเมืองพิชัยแล้ว คอรุมจะอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองครับ ที่เห็นเป็นคลองคอรุมหรือว่าคลองยมที่หลายๆคนเรียกกัน พอถึงบริเวณแยกคอรุมก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่วัดขวางชัยภูมิ นี่แหละครับ ด้านหน้าจะเป็นบริเวณขวางชัยภูมิ ที่ในยุคหนึ่งพื้นที่นี้ถูกใช้เพื่อกลยุทธ์การศึกครับ ผ่านวัดขวางเราก็จะมาถึงแยกครับ ซึ่งบริเวณแถบนี้ในสมัยก่อนเคยมีเรือรับจ้าง และมีสะพานไม้ที่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง นั่นคือฝั่งตำบลในเมืองครับ บริเวณทางช่วงนี้เราจะเลาะคลองยมมาก่อนครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าเรียบแม่น้ำน่าน ผมชอบบริเวณบ้านริมน้ำแถวนี้แหละครับ ผมว่าผู้คนช่วยกันรักษาบริเวณหน้าบ้านของตัวเองดี ทั้งปลูกต้นไม้และหน้าบ้านสะอาด ผ่านม่วงตาลมาจริงๆแล้วที่บ้านม่วงตาลก็มีเรื่องเล่าอีกเยอะแยะหลายอย่างเลยนะครับ เอาไว้ถ้ามากับผมแล้วผมจะเล่าให้ฟัง เห็นป้ายกองโคแวบๆเมื่อกี้นะครับ เราเข้าสู่หมู่บ้านกองโค และถึงบริเวณโค้งน้ำที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าโค้งท้องมังกรครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับ หากเรามองสายน้ำเป็นเหมือนมังกรหรือพญานาค เมืองเมืองนั้นก็เหมาะที่จะตั้งยุทธศาสตร์การรบแบบนาคนามครับ โดยชาวกองโคจะเป็นชาวลาวเวียงที่อพยพเทครัวมาจากเวียงจันทร์ซึ่งตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และสมุดข่อยที่บันทึกเรื่องราวของพวกเขา พวกเขาคือชาวลาวเวียงครับ บริเวณริมน้ำแห่งนี้ในทุกๆเช้า จะมีการตักบาตรจังหัน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สืบเนื่องมาหลายร้อยปี วิวสวยๆที่กองโคแบบนี้มีโฮมสเตย์หลายแห่งเลยครับ ซึ่งหากมาพักที่นี่ตอนเช้าก็จะมีการตักบาตรจังหัน ในทุกๆเช้าจะเห็นคนหาบจังหันไปที่วัด แต่สำหรับวันพระแล้วก็จะหยุดนะครับ ผมจอดรถพักเหนื่อยสักครู่ ชมวิวสวยๆ สูดลมหายใจลึกๆ ได้กลิ่นของสายลม กลิ่นของน้ำ สดชื่นดีครับ ออกปั่นต่อไปอีกนิดก็จะถึงวัดกองโคแล้วครับ โดยวัดกองโคแห่งนี้มีหลายประวัติศาสตร์เรื่องราวที่ซ้อนทับกันมาเป็นยุคๆ ตั้งแต่ยุคเทครัวอพยพมาจากเวียงจันทร์จนกระทั่งถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ยังมีหลักฐานปรากฏอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปไม้ที่มีลักษณะแบบลานช้าง และสถานที่แห่งนี้ ซึ่งใช้เป็นที่ว่าการอำเภอชั่วคราว เมื่อครั้งสงครามโลกสิ้นสุดครับ ซึ่งในพื้นที่ของตำบลคอรุม และบริเวณบ้านกองโคเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งในการตั้งทัพหน้า ในสมัยที่การรบทัพจับศึกยังรบกันด้วยดาบและอาวุธ ยังใช้ฝีมือความเชี่ยวชาญของอาวุธต่างๆ ยังใช้แม่ไม้มวยไทย โดยเฉพาะกลยุทธ์อันสำคัญที่ผู้ครองเมืองได้คิดค้นและวางกลยุทธ์จนได้รับชัยชนะ ถ้ากองโคคือสถานที่เลี้ยงโค ซึ่งในสมัยนั้นจะเปรียบเหมือนยานพาหนะ เปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่ใช้ลากเกวียน สถานที่แห่งนี้คงเป็นคลังเสบียงใหญ่ที่ใช้เตรียมทัพหน้าก่อนออกรบ มาถึงสะพานบ้านหม้อแล้วครับ ซึ่งหากข้ามสะพานนี้ไป เราจะเข้าสู่คลังเสบียง บ้านหม้อ โรงหม้อ โรงม้า และโรงช้าง ซึ่งระยะทางการปั่นรอบนี้คือ 6 กิโลเมตรครับ หากท่านชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจ ร่วมพูดคุย และรีโพสต์ส่งต่อให้ด้วยนะครับ แล้วพบกัน EP หน้าครับ